ครับสวัสดีครับผมอาจารย์มารุตศิวะบารมีนะครับหรืออาจารย์เอ็มนะครับนักพยากรณ์ลายมือที่ท่านคุ้นเคยนะครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่จะได้มาคุยในลักษณะของรูปทรงมืออีกหนึ่งรูปทรงมือนะครับ เป็นรูปทรงมือของชนิดใบพายหรือว่าปลายนิ้วจะขอดนิดหน่อยนะครับเราจะสังเกตปลายนิ้วก็จะขอดนะครับ เป็นเหมือนใบพายนะครับถ้าท่านเคยกินขนมอะไรนะที่เขาเรียกว่าหม้อแกง นะครับที่เขาใช้ใช้พายตัก นะครับนิ้วจะเป็นทรงแบบนั้น เขาเรียกว่าเป็นรูปทรงมือของชนิดใบพาย ซึ่งเป็นรูปทรงมืออีกทรงมือหนึ่งที่เรา สามารถบ่งบอกอุปนิสัยของคนทรงมือแบบนี้ได้โดยเป็นมือที่มีความกระตือรือร้นเป็นพิเศษนะครับและข้อสำคัญมีความอยากรู้อยากเห็นในสิ่งที่ตนปรารถนา เป็น อะไรที่พออยากรู้อยากเห็นอยากสำเร็จอยากทำอะไรที่ปรารถนาก็ จะต้องจะทำให้จนได้นะครับมักจะมีความตั้งใจถึงแม้สิ่งนั้นไม่เกิดประโยชน์อย่างไรก็ตามก็จะมีความกระตือรือร้นหรือตื่นเต้นในเหตุการณ์บางครั้งจนระงับอารมณ์ไว้ไม่ค่อยได้เป็นนิสัยรวมไปถึงขี้หงุดหงิดหรือว่ารวมถึงหงุดหงิดง่ายกระวนกระวายเป็นนิสัยเป็นลักษณะที่เอาแน่นอนอะไรไม่ได้เป็นไปตามอารมณ์ตามความปรารถนาของตนเองซะส่วนใหญ่เพราะนั้นมือนิ้วใบพายหรือมือใบพายนี้มักจะเป็นคนที่ทำอะไร หงุดหงิดง่าย หรือว่าทำอะไรด้วยอารมณ์ตัวเองมักจะไม่ค่อยทำอะไรสำเร็จได้ง่ายแต่เพียงแต่เป็นคนที่ทำอะไรชอบทำอะไรเพื่อรองรับ อารมณ์และความปรารถนาของตัวเองซะส่วนใหญ่นั่นเองเพราะฉะนั้นใครเป็นมือแบบนี้ก็จะได้รู้ไว้ว่าให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ตัวเองเรื่องของการที่บางทีอยากจะทำอยากจะอะไรก็พยายามจะทำให้ได้สุดท้ายก็ พอทำไม่ได้ก็หงุดหงิดหรือว่าอารมณ์นี้ก็ทิ้งปัญหาตรงนั้นไปซึ่งตรงนี้ก็จะต้องระมัดระวังด้วยกับรูปทรงมือที่เป็นแบบนี้นะครับสำหรับมือที่เป็นรูปทรงมือชนิดใบพายก็จะเป็น สิ่งที่บอกตัวตนอารมณ์ของแต่ละคนที่อย่างน้อยถ้าลองดูนิ้วท่านนะครับถ้าเป็นอย่างใบพายเยอะๆอย่างเงี้ยท่านก็จะเป็นคนที่ หงุดหงิดง่ายหรือว่า ทำอะไรที่อารมณ์แปรปรวนได้ง่ายนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง จุดหนึ่งที่สามารถบ่งบอกอุปนิสัยของท่านเองครับสำหรับ คลิปนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านได้ลองตรวจดูว่ามือท่านเป็นใบพายหรือไม่อยากรู้ลายมือของท่านเองว่าจะเป็นเศรษฐีหรือไม่นะครับอย่าลืมติดตามนะครับช่องดวงเด็ดเด็ดดวง แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
เปิดดวงรวย เครื่องรางมงคล ของขลังให้โชครับปีใหม่ ตัวต่อเงินต่อทอง วัดพระนอน จังหวัดเพชรบุรี ท่านใดมีไว้จะค้าขายร่ำรวย มีโชคมีลาภทำงานสำเร็จ สนใจบูชาไว้เปิดดวงรวย ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า
YouTube Channel ดวงเด็ดเด็ดดวง ติดตามแล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้นเยอะ